สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนทุกคนนะครับ วันนี้ครูสงกรานต์จะมาสอนในเรื่องของเพื่อน นะครับ ครั้งที่แล้วครูสอนพวกเราในเรื่องของครอบครัวลักษณะของครอบครัวเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของเพื่อนนะครับ เริ่มเลยนะครับ เพื่อนนะครับถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสนิทสนมกับเรา เป็นบุคคลที่เรารู้สึก ดีเมื่ออยู่ด้วยนะครับ เป็นบุคคลที่ให้ความช่วยเหลือให้การปลอบใจ รับฟังความสุขความทุกข์ของเรานะครับ ฉะนั้นเพื่อนจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก นะครับ เมื่อเรารู้ว่าเพื่อนมีความสำคัญ เป็นอย่างมากแล้ว ฉะนั้นเราต้องรู้จักในการเลือกคบนะ เลือกคบเพื่อนที่ดี นะครับ เป็นอย่างไรการคบเพื่อนที่ดีนะครับ ลักษณะของการคบเพื่อนที่ดีนะ คน คนที่เป็นเพื่อนที่ดีก็จะมักชักชวนเราไปในทางที่ดี มีประโยชน์นะ นะครับ ส่วนเพื่อนที่ไม่ดีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เขาก็จะชักชวนเราไปทางที่ไม่ดี ไปทางที่เสื่อม ไปทางที่เสีย ไปทางที่สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่น อันนี้คือลักษณะของเพื่อนที่ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อเราอยู่กับเพื่อน เราเลือกคบเพื่อน เราต้องมีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับ การสร้างสัมพันธภาพ เป็นอย่างไร ต้องทำอย่างไรนะครับ หนึ่งเลยนะ พูดจาสุภาพอ่อนโยน ยิ้มแย้ม แจ่มใส และก็เป็นกันเองกับเพื่อนนะครับ สอง มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจเพื่อน สาม มีความจริงใจให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อน ให้ความช่วยเหลือเพื่อนด้วยความเต็มใจนะครับ สี่ มีความยุติธรรมไม่เอาเปรียบเพื่อน ห้า พูดจาด้วยถ้อยคำไพเราะไม่นินทาเพื่อน หก ยกย่องชมเชยความรู้ความสามารถของเพื่อนอยู่เสมอ เจ็ด รู้จักควบคุมตนเองเมื่อเกิดความรู้สึก ไม่ดีต่างๆนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมโดยรวมในการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน นะครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือ การทำให้เพื่อนเราอยู่กับเพื่อน อย่าง อย่างมีความสุข อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดู ความขัดแย้งกับเพื่อน นะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ คนเราอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันนะครับ อา อาจจะไม่ถูกกันเสมอไป บางเรื่องก็อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับ มาดูสาเหตุของความขัดแย้งกับเพื่อนมีอะไรบ้าง บางทีอาจจะเกิดการเห็น เกิดจากการเห็นแก่ตัว พูดจาไม่ดีต่อกัน ไม่เข้าใจผิดกันเรื่องต่างๆ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ ความอิจฉาริษยา ปัญหาในเรื่องของการทำงาน มีบุคลิกและนิสัยที่ต่างกันนะครับ ล้อปมด้อยของเพื่อน ความรู้สึกชอบไม่ชอบ คนคนนั้น การเล่นด้วยกันด้วยความรุนแรง ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ ที่ครูอ่านมาทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุของความขัดแย้งกับเพื่อนนะครับ โดยเฉพาะความพูดว่ากัน เอาปมด้อยมาล้อเพื่อน พูดจาด้วยพูดจาไม่ดีต่อกัน หยอกล้อกันด้วยความรุนแรงนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุของความขัดแย้งระหว่างเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดความขัดแย้งมันจะส่งผลกระทบอะไรกันนะครับ มันจะส่งผลกระทบต่อเพื่อนอย่างไรนะครับ หนึ่งเลยอาจจะเกิดนะการใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา คือการต่อยการเตะการตีกัน มีเรื่องกันนะครับ สอง อาจจะไม่คบไม่อยากคุยด้วยนะงอนกัน สาม อาจจะเกิดความบาดหมางเมื่ออยู่ด้วยกันนะครับ ต่อไปเกิดความแยกกลุ่มเป็นกลุ่มๆ ทำงานไม่ได้ งานไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่มีคนคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา แล้วก็เกิดความเครียดเกิดอารมณ์เศร้าเมื่อไม่มีเพื่อนคบ เราพยายามไม่ให้เกิดความขัดแย้งนะครับ ระหว่างเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในห้องหรือเพื่อนที่บ้านหรือเพื่อนที่ชุมชนก็แล้วก็แล้วแต่นะครับ พยายามอย่าให้เกิดปัญหาความขัดแย้งนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบตามมานะครับ ต่อไปมาดูพฤติกรรมในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนนะ ถ้าเรามีความขัดแย้งกับเพื่อนเราจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับนะอ่ะหนึ่งเลยครับ ต้องรู้จักการให้อภัยผู้อื่นนะรู้จักคนที่รู้จักการให้อภัยผู้อื่นเมื่อผู้อื่นกระทำผิดนะคนที่ทำผิดก็ต้องยอมรับความผิดนะแล้วก็ขอโทษนะครับสองไม่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาไม่ใช้ในพละกำลังไม่ใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาไม่ต่อยกันไม่ตีกันไม่เล่นกันด้วยความรุนแรงสามมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอมองโลกด้านบวกนะครับ ต่อไป สี่ พูดกันด้วยถ้อยคำที่ไพเราะนะครับ ต่อไป ห้า ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นของเพื่อนนะครับ ควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อมีปัญหา และก็ยอมรับผิดเมื่อทำผิดและกล่าวคำขอโทษ อันนี้คืออ่าพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหานะครับ โดยรวมนะครับ ต่อไปมาดูพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ไม่ควรปฏิบัติในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ไม่ควรปฏิบัติ หนึ่งเลยใช้กำลังในการตัดสินปัญหานะครับ ใช้ความรุนแรง ท้าตีท้าต่อยพูดไม่เพราะนะครับ ต่อไปสอง พูดจาใส่ร้ายเพื่อนกล่าวโทษเพื่อนเพื่อให้ตนพ้นผิดนะ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะ อันไหนเรื่องที่ไม่ดีโยนความผิดให้เพื่อน อันนี้ก็ไม่เอานะครับ ต่อไปไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะ ถ้าคนอื่นมีความคิดเห็นขัดแย้งกับตนเอง ก็ไม่พอใจก็ไม่ชอบนะครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหามากกว่าเหตุผล พูดจาด้วยถ้อยคำมีแต่คำหยาบคาย อันนี้ก็เห็นเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นคนไหนที่พูดจาไม่สุภาพหยาบคายก็พยายามปรับปรุงตัวเองนะครับ ต่อไปยึดความคิดของตนเองเป็นหลักนะ อย่างที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ คนไหนที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับตนเองก็เราก็จะไม่ชอบ เราก็จะหงุดหงิด เราก็จะไม่เล่นด้วย อันนี้ก็ไม่เอานะครับ อันนี้คืออ่าพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ ให้พวกเราไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือสุขศึกษาพละศึกษานะครับ หน้าที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสอง ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ